ครัชวันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดที่เรามีนะ ก็มีไม่เยอะ ก็อย่างแรกก็เป็นปังแผ่นนี่ อันนี้เราตกแต่งหน้าเองนะ ต่อไปก็เป็นแยมโรโทริโทริเป็นแยมบลูเบอร์รี่นะ แล้วเราก็จะ นี่ก็เป็นแท็กนะ โอเค ต่อไปก็เป็นแพนด้าบอล ไม่รู้ของแท้หรือเปล่าแต่มี แท็กของแซมมี่มาให้ด้วย ไม่รู้ว่ามันมีแท็กมาให้อ่ะ ต่อไปเป็น อ่าป๊อปคอร์นคิตตี้ของ Lovely Sweet นะ มีแท็ก ต่อไปเป็นโดนัท สโลนะ ต่อไปเป็น bun ธรรมดา แล้วก็ ไปเป็นจัมโบ้ฟูจินะ ต่อไปเป็น brush bun อันนี้เขาแถมแท็กมาเป็นคิตตี้นะ ไม่รู้ของแท้หรือของปลอม ต่อไปเป็นพุดดิ้งปอมปอมปลีนะ นี่เป็นสีชมพูไม่ค่อย slow เท่าไหร่ แล้วก็มีแท็กนะ ก็ เออเลยอีกหนึ่งชิ้นเป็น มินิ bun ฟูจินะ ก็ มีแค่นี้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย